การช่วยเหลือเยียวยาน้ำท่วมนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับแต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการแก้ปัญหาที่ต้นตอวันนี้ทางสปช.มีการประชุมเพื่อหาทางช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยก็สั่งให้เร่งรัดการเยียวยาผู้ประสบภัยผู้เดือดร้อนรวมถึงอีกทางหนึ่งสั่งให้ผู้เชี่ยวชาญไปศึกษาถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงผลการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มหรือว่าศปช.นะครับโดยระบุว่าอุทกภัยครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมามันสะท้อนให้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติจึงทำให้มีการปรับเปลี่ยนเส้นทางพายุและร่องอากาศ สิ่งสำคัญก็คือครั้งนี้เนี่ยหลังน้ำท่วมเขาทิ้งโคลนเอาไว้แล้วหนักมากเลยอย่างที่เชียงรายโดยเฉพาะดินโคลนที่อยู่ตามถนนตรอกซอกซอยในบ้านเรือนของประชาชน เรากำลังวางแผนบูรณาการฟื้นฟูจัดการโคลนก็ต้องใช้รถดูดโคลนรถน้ำเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงและกำลังคนตอนนี้ได้ประสานกับหน่วยงานต่างๆแล้วให้เคลียร์ถนนใหญ่ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเข้าไปตามตรอกซอกซอยต่างๆไปช่วยชาวบ้านไม่อย่างนั้นถ้าเกิดไปช่วยตามซอยเล็กๆก่อนมันจะมีความยากลำบากในการเอาเครื่องมือเข้าไปในพื้นที่ สำหรับการเข้าฟื้นฟูบ้านเรือนบ้านหลังหนึ่งนะครับจะมีโคลนประมาณ 1-2 เมตรเยอะมากครับใช้กำลังพลประมาณ 30 คนในการดำเนินการตอนนี้ก็มีอาสาสมัครจากปภ.อส.ทหารและนักโทษชั้นดีจากกรมราชทัณฑ์มาช่วย นอกจากนี้ยังมีมูลนิธิเอกชนเข้ามาเสริมด้วยแต่สิ่งที่อยากได้ตอนนี้เลยก็คือเครื่องมือจอบเสียมเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงรถแบ็คโฮเป็นต้นเพราะว่าโคลนเหล่านี้ถ้าเกิดไปอยู่ตามท่อไปอยู่ในบ้านของชาวบ้านแล้วทิ้งไว้นานมันจะแข็งจะกลายเป็นหินปูนได้ครับ
ซึ่งก็ต้องใช้เวลาเกือบครึ่งปีนะคะในการที่จะเอาโคลนเหล่านี้ออกมาจากในพื้นที่สำหรับการจ่ายเงินเยียวยาโดยพรุ่งนี้ค่ะหลังนายกลงพื้นที่จะสั่งการให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นโดยเงิน 3,000 ล้านบาทที่ครม.อนุมัติได้โอนไปที่ปภ.แล้วแต่ยังมีปัญหาเรื่องของกฎระเบียบการใช้เงินซึ่งจะลดขั้นตอนจาก 30 วันให้เหลือเพียง 5 วันโดยเงินก้อนแรกจะจ่ายให้ครอบครัวละ 5,000 บาทค่ะซึ่งผู้ว่าสามารถที่จะจ่ายได้เลยเพราะว่ามีงบจังหวัดละ 200 ล้านบาทอยู่แล้วเบื้องต้นพยายามที่จะจ่ายให้ทั่วถึงก่อนนั้นหลังจากนั้นก็จะมีการพิจารณาเพิ่มเติมกันต่อไปค่ะ
และสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือ เราอยากให้ทุกเรื่องเนี่ยนะครับทุกฝ่ายให้จดบันทึกเป็นบทเรียนไว้เพราะเราเตรียมต้องเผชิญกับสภาวะของการเปลี่ยนแปลงทางอากาศแบบนี้วาตภัยและดินโคลนถล่มแบบนี้ครั้งใหม่ ในลักษณะนี้ต่อไปนะครับเพราะนั้นเราเชื่อว่าตรงนี้มันจะเป็นปัญหาใหญ่คือเราต้องเตรียมรองรับเพราะนั้นเรื่องการเยียวยาเนี่ยจะอยู่ที่เงินก้อนแรกขณะนี้อยู่ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดประมาณ200ล้านบาทใช้จ่ายได้เลยเป็นเงินภัยพิบัตินะครับแล้วก็ส่วนที่เติมเนี่ยก็คือเงิน 3,000 ล้านที่มาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะดำเนินการต่อนะครับ
นายภูมิธรรมยังชี้แจงถึงการแต่งตั้งนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ว่าที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยให้ไปดูแลพื้นที่เชียงราย โดยบอกว่าเป็นเพราะผู้ว่าเชียงรายคนเดิมเนี่ยป่วยและใกล้เกษียณแล้ว แม้เจ้าตัวทำงานได้แต่ก็ไม่เต็มที่ ส่วนภาคเอกชนที่มาช่วยก็ขอให้มีการประสานงานให้ชัดเจน เพราะการระดมรถบรรทุกมาช่วย มีบางส่วนที่ผิดกฎหมายนะครับ เช่นบรรทุกน้ำหนักเกิน ซึ่งเกรงว่าเดี๋ยวจะส่งผลอันตรายถึงชีวิต ก็ขอให้ทำตามข้อบังคับทางกฎหมายด้วย
นอกจากนี้ยังได้ตั้งคณะที่ปรึกษาผู้มีความเชี่ยวชาญโดยมีนายปลอดประสบมาเป็นที่ปรึกษาคณะทำงานนายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีมาเป็นโฆษกศูนย์เพื่อทำหน้าที่ชี้แจงสถานการณ์รายวันได้อย่างต่อเนื่องโดยจากการตั้งข้อสังเกตปริมาณฝนที่เกิดขึ้นไม่ได้มากกว่าที่ผ่านมาแต่เป็นการตกเฉพาะแบบซ้ำซากซึ่งน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศค่ะจึงมอบหมายให้กรมอุตุนิยมวิทยาไปศึกษาให้ถ่องแท้ซึ่งถือว่าเป็นภารกิจหลักที่ต้องชี้แจงและเตือนภัยเพื่อป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ
ครับ